ครูคะ ท่องทำไมคะ
ทำไมถึงต้องท่องครับ
ทำไมต้องเรียนพยัญชนะวรรค
หลายคนคงสงสัย ทำไมเราต้องเรียนพยัญชนะวรรค พยัญชนะวรรคก็คือพยัญชนะบาลี ซึ่งแบ่งตามจุดที่เกิดเสียง หรือจุดที่เรากักลมก่อนที่จะเปล่งเสียงพยัญชนะออกไปนั่นเอง โดยเราจะแบ่งเป็น 5 จุดหรือ 5 วรรคด้วยกัน วรรคที่ 1 เสียงเกิดที่คอ กะ ขะ คะ คะ งะ จะสังเกตได้ว่าเราจะต้องนำโคนลิ้นแตะกับคอหอยเพื่อกักลมก่อนที่จะเปล่งเสียงออกมานั่นเอง วรรคต่อมา จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ เสียงเกิดที่เพดาน เราจะต้องนำลิ้นส่วนกลางแตะกับเพดานเพื่อเปล่งเสียงออกมา สองวรรคต่อมามีเสียงซ้ำกัน ได้แก่ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ นั่นคือตัวอักษรตั้งแต่ตอปะตักจนถึงนอเณรเป็นหนึ่งวรรค และตอเต่าจนถึงนอหนูเป็นอีกหนึ่งวรรค สองวรรคนี้ในภาษาบาลีมีจุดที่กักลมต่างกัน แต่ในภาษาไทยเรากักลมที่เดียวกัน โดยใช้ปลายลิ้นแตะกับปุ่มเหงือก แล้วจึงเปล่งเสียงออกมา และวรรคสุดท้ายเสียงเกิดที่ริมฝีปาก ได้แก่ ปะ ผะ พะ พะ มะ ซึ่งจะต้องนำริมฝีปากบนและริมฝีปากล่างประกบกันเพื่อกักลมก่อนที่จะเปล่งเสียงเหล่านี้ออกมา และพยัญชนะวรรคเหล่านี้ยังเรียงลำดับตามระดับเสียงสูงต่ำหรือระดับเสียงวรรณยุกต์ โดยแถวแรกได้แก่ กอไก่ จอจาน ตอปะตัก ตอเต่า และปอปลา มีระดับเสียงสามัญซึ่งเป็นพื้นเสียงของอักษรกลาง แถวที่สองได้แก่ ขอไข่ ชอชิง ถอฐาน ถอถุง และผอผึ้ง มีระดับเสียงจัตวาซึ่งเป็นพื้นเสียงของอักษรสูง อีกสองแถวต่อมา มีเสียงซ้ำกับอักษรสูง ได้แก่แถวที่ 3 และแถวที่ 4 โดยเสียงคอมีเสียงคู่กับขอ เสียงชอมีเสียงคู่กับฉอ เสียงทอมีเสียงคู่กับถอ และเสียงพอซึ่งมีเสียงคู่กับผอ พยัญชนะทั้งสองแถวนี้มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญซึ่งเป็นพื้นเสียงของอักษรต่ำซึ่งเราเรียกว่าอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงหรืออักษรคู่ และพยัญชนะแถวสุดท้ายได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู และมอม้า มีพื้นเสียงสามัญเป็นอักษรต่ำซึ่งเราเรียกว่าอักษรต่ำเดี่ยว ส่วนพยัญชนะตัวอื่นๆได้แก่ ขอขวด คอคน ซอโซ่ ดอชดา ดอเด็ก บอใบไม้ ฟอฝา ฟอฟัน ซึ่งไม่ได้กล่าวถึงในพยัญชนะวรรคที่กล่าวมาทั้ง 25 ตัวนั้น เป็นพยัญชนะซึ่งภาษาไทยเราได้คิดขึ้นมาใหม่ โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จะเห็นได้ว่าพยัญชนะวรรคทั้ง 25 ตัวนี้ได้ถูกจัดเรียงอย่างมีระเบียบแบบแผน ตามจุดที่เกิดเสียงและระดับเสียงวรรณยุกต์สูงต่ำเป็นอักษรสามหมู่ที่เราเรียกว่าไตรยางศ์ นอกจากนี้หากจะมองในเรื่องของเสียงพยัญชนะท้ายหรือมาตราตัวสะกด จะเห็นได้ว่าเสียงกะ ขะ คะ คะ หรือพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง จะใช้ในมาตราตัวสะกดแม่กก เนื่องจากเสียงเกิดที่เดียวกันคือเกิดที่คอนั่นเอง พยัญชนะ 4 ตัวแรกในวรรคถัดมาอีก 3 วรรคก็เป็นเสียงแม่กด เพราะเสียงเกิดที่เพดานและปุ่มเหงือก ส่วนพยัญชนะ 4 ตัวแรกในวรรคสุดท้ายได้แก่ ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน พอสำเภา เสียงเกิดที่ริมฝีปากเหมือนกัน จึงมีเสียงแม่กบ และพยัญชนะตัวสุดท้ายของแต่ละวรรคหรือที่เราเรียกว่าพยัญชนะท้ายวรรคยังมีเสียงซึ่งใช้เป็นเสียงพยัญชนะท้ายแตกต่างกัน ดังนี้ เสียงงองูในมาตราตัวสะกดแม่กง ยอหญิง นอเณร นอหนูอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กล และมอม้าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลม การศึกษาเรื่องพยัญชนะวรรคจะทำให้เราสามารถนำมาใช้เป็นพื้นฐานในการเรียนภาษาไทยได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจในการศึกษาเรื่องตัวสะกดตัวตามในการเรียนความแตกต่างระหว่างภาษาบาลีและสันสกฤต รวมทั้งการสร้างคำแบบบาลีสันสกฤตที่เราเรียกว่าการสมาสและการสนธิอีกด้วย อีกทั้งยังสามารถนำเรื่องตัวสะกดตัวตามและเรื่องการสนธิคำมาใช้ในการศึกษาเรื่องการเขียนสะกดคำได้เช่นกัน รู้อย่างนี้แล้วคิดว่าทุกคนคงจะให้ความสำคัญ และเห็นประโยชน์ของการศึกษาเรื่องพยัญชนะวรรค โดยไม่คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระอีกต่อไป หันมาศึกษา เรียนรู้ และจดจำพยัญชนะวรรคกันให้ได้นะคะ
ต่อไปหนูจะจำให้ได้ สวัสดีค่ะ